ค้างไว้หรอกอย่างนี้แหละ คนนู้นคนนี้ยืมมันโอนเร็ว เราก็บอกว่าเราไม่มีเงินในแอปน่ะ อืม ฟังดีๆ เงินบ่มีในแอป เนี่ยแต่ว่าเบียร์ก็ไปลงทุนของบีไง บีลงทุนแต่ละทีอ่ะ มันก็เยอะอยู่ไง เออ กับเงินเป็น อ่ะ เงินหกหลักเนาะ ลงของแต่ละทีก็เป็นเงินทีละหกหลักเนาะ แล้วเฮาลงมาแล้วบ่แม่นว่าเฮาสิขายมื้อเดียวให้มันเบิดแล้วบึ๊บโลดเด้แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเราเราลงเรทที่ว่าหกหลักมานี่คือเราอยากได้ราคาส่งที่มันถูกแล้วมันจะได้กำไรเยอะๆ อันนี้ข่อยก็ต้องได้มาเครียดอีก เวลาที่เฮาขายของได้เงินมาบ่ทันรายจ่ายแล้วก็เยอะเนาะต่อวันเนาะ ก็ต้องมาคิดว่า เออเนี่ยนัดแล้วก็ไม่ส่งส่งอ่ะ นัดแล้วก็บ่ส่งนัดแล้วก็บ่ส่งน่ะ บางเที่ยนี่ข่อยก็บ่อยากทวงดอกเดะข่อยอยากนำไปฮอดบ้านแล้วก็ทุบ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 หน้ามันโลดบางเที่ยน่ะเป็นจั่งซั้นอีหลีเดะ feel อะ feel คือแบบ feel คือ feel ไม่อยากพูดอะเข้าใจไหมเนี่ย คือจั่งมาพูดแบบนี้น่ะก็บ่อยากด่าเขาโดยตรงเดะนี่บ่อยากโทรไปด่าเขาแบบตรงๆว่าจั่งซั้นจั่งซี้เดะนี่ ก็เลยแบบ นี่มันอยู่ในอกในใจนี่ มันสูน อันใดก็พอกำกา อันใดก็พอกำกา เว้าแล้วก็เว้า เว้าแล้วก็เว้า คนเรามันก็สูนบ่หือ เออ ของขึ้นแต่เช้า ใช่ ของขึ้นแต่เช้าเลย แต่เช้าแบบโมโหมากเลย แบบพี่เข้าใจไหมว่า feel คนเราอ่ะ คือ คนเราอ่ะมันต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ไหมอย่างเงี้ยทำไมมันต้องให้เรามาพูดเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆ โอ้ย นั่นละเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆมันมันน่าเบื่อมันไม่ใช่อะไรหรอก มันน่าเบื่ออย่างเราเนี่ยต้องมาทวงเงินทุกวัน เราก็เบื่อคือกัน ใครช่างกล้าทำให้สวยของมันสวยของขึ้น แล้วเราก็เลยคิดว่า เออ บางทีเราอาจจะคิดผิดก็ได้ที่เราช่วยเขา เออ ซอยเขาแล้วเจ้าของก็เลยเป็นใจให้ คิดว่าสิได้บุญก็ได้บาปแทนแล้วล่ะเบิ่งทรงอะบ่ได้ดอกบุญนะได้บาปแล้วล่ะ เพราะว่าศูนย์เด้ใจให้เด้ อันอะไรก็ไม่ตามเป้าอะไรก็ไม่ตามเป้าอย่างเงี้ย มันมันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย กูไม่น่าช่วยเลยเนาะเงี้ยเออ มีหลายรอบแล้ว หลายรอบแล้ว ประมาณรู้สึกแบบเนี้ยหนักๆสุดอะหลายรอบแล้ว แต่ว่า ยังไงอะ เออ มันมันก็ มันก็จักสิเว้าจั่งใดนั่นล่ะ คือว่านั่นล่ะ เว้าแล้วก็แล้วเว้าแล้วก็แล้วเว้าแล้วก็แล้วบางเที่ยน่ะซั้นดอกก็เลยอยาก อยากขี่รถไปทุบหน้าเอาเด้ว่ะซั้นดอก ไปทำอย่างนั้นก็ไม่ได้อีกเพราะว่าหนึ่ง ถ้าเราไปลงมือก่อน คนที่ผิดก็เราเต็มๆเออไปทำลายร่างกายเขาอีก เคยมีนะเพื่อนบีอะ เป็นเจ้าของรีสอร์ทใช่ไหม มันอาจจะเอาเงินอะมาให้บีปล่อยกู้ ปล่อยกู้นอกระบบนี่แหละ แล้วทีเนี้ยบีก็เลยคิดอยู่ว่า มันมันจะมาปวดหัวกูเก่าบ่ก็จะกูขายของกูก็ปวดหัวไปอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันได้เงินไหมมันได้เงินมันได้เงินจริงเนี่ยถ้าทำแบบธุรกิจแบบเนี้ยคือมันได้เงินจริง มันได้เงินแบบมันได้เงินดีเลยล่ะทีเดียวเลยล่ะ ไม่ไม่ได้ไปปล่อยถึงร้อยละยี่เหมือนเขาหรอก เอาแค่แบบว่า อ่าเราจะทำเป็นรายอะไรอะรายสัปดาห์รายสิบห้าวันรายเดือนใช่ไหม ข่อยคือสิบ่ได้อยู่สุขดอกเว้าซื่อๆซะ